ผักแพว สุดยอดผักพื้นบ้าน เสริมสร้างภูมิต้านทาน ช่วยเผาผลาญไขมันในเลือด คุณค่าทางโภชนาการ ผักแพว 100 กรัม ให้พลังงาน 54 กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วย คาร์โบไฮเดรต เส้นใยอาหาร ไขมัน โปรตีน วิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 วิตามิน C แคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็ก ผักแพวมีวิตามินเอสูง จึงช่วยบำรุงและรักษาสายตาได้เป็นอย่างดี โดยมีวิตามินเอสูงมากถึง 8,112 หน่วยสากล หรือ 13,750 มิลลิกรัม ต่อ 100 กรัม ผักแพวมีแคลเซียมสูงถึง 390 มิลลิกรัม ต่อ 100 กรัม จึงช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ ผักแพวยังมีธาตุเหล็กสูงสุดติด1ใน 5 อันดับของผักที่มีธาตุเหล็กสูง และเป็นผักที่ติดอันดับ 8 ของผักที่มีวิตามินซีสูงสุดอีกด้วย โดยมีวิตามินซี 115 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนัก 100 กรัม รสเผ็ดของผักแพวช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันในเลือด เหมาะเป็นผักสมุนไพรลดความอ้วนได้ โดยไม่ขาดสารอาหาร เพราะอุดมไปด้วยเส้นใยและวิตามิน แต่ต้องรับประทานในปริมาณที่มากพอ หรือวันละไม่น้อยกว่า 3 ขีด ช่วยในการขับถ่าย ป้องกันและแก้อาการท้องผูก และช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ เพราะเป็นผักที่มีไฟเบอร์สูงถึง 9.7 กรัม ซึ่งจัดอยู่ในผักที่มีเส้นใยอาหารที่มากที่สุด 10 อันดับของผักพื้นบ้านไทย ผักแพวมีรสเผ็ดร้อนจึงช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ใบและยอดใช้เป็นยาขับลมขึ้นเบื้องบน ช่วยให้เรอระบายลมออกมาเวลาท้องขึ้นหรือท้องเฟ้อ แก้ตุ่มคัน ผดผื่นคันจากเชื้อรา กลากเกลื้อน ด้วยการใช้ใบหรือทั้งต้น นำมาคั้น หรือตำผสมกับเหล้าขาว แล้วใช้ทาบริเวณที่เป็น ใบผักแพวอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย จึงสามารถช่วยป้องกันและต่อต้านมะเร็ง ทั้งยังช่วยป้องกันโรคหัวใจ และช่วยในการชะลอวัยได้อีกด้วย ใบช่วยรักษาโรคตับแข็งและช่วยลดอาการอักเสบ นอกจากนี้ใบผักแพวยังช่วยรักษาโรคพยาธิตัวจี๊ดได้ แต่ต้องรับประทานติดต่อกัน 5-8 วัน รากช่วยรักษาอาการปวดข้อปวดกระดูก แก้การปวดเมื่อยตามร่างกาย แก้เส้นประสาทพิการ แก้เหน็บชาตามปลายมือปลายเท้า และอาการมือสั่น